กับสบายดีพี่น้อง สบายดีเอฟซีที่ฮักแพงหมดสุขุสุคนสู่หม่องสู่บ่อน พบพ้อกันคือเก่า กับบรรยากาศตอนแลงพี่น้อง มื้อนี้สาวการ์ตูนสิพามาดำนาอีกคือเก่าพี่น้องเอ้ย ดำนาคู่มื้อ ช่วงนี้บ่ค่อยมีเวลาว่างพี่น้อง ดำนาทุกวัน ยินแต่เสียงตึดๆ โอ้ย ขอโทษขออภัยพี่น้อง กล้องแล่น เกือบมันหลุดมือสาวการ์ตูน พ่อนำโชคไถนาพี่น้อง กำลังไถนา เป็นหยังเนาะ โอ้ ทำคือ บรรยากาศวันนี้ครึ้มๆ พี่น้อง ครึ้มฟ้าครึ้มฝน หากแต่ฮ้อน อากาศฮ้อน เฮาก็ใกล้สิแล้วเลยพี่น้องเอ้ย ไฮ่นี่บ่มีน้ำพี่น้อง แห้งต้นๆ อยู่ เป่งมาแต่พายก็มาบ่ได้พุ้น หนองประมาณกกวิกพี่น้อง หากมาบ่ได้พี่น้อง มื้อเช้านะเฮาก็ได้บ่หลาย ได้สองสามไฮ่ ก็ยังบ่หลายพี่น้อง ถัดไปประมาณห้าหกไฮ่พี่น้องเอ้ย แล้วก็แถวนี้สามไฮ่ สี่ไฮ่ อีกสองมื้อก็สิแล้วพี่น้องเอ้ย สามทั้งตะกร้าพี่น้อง น้ำนี่บ่แม่นน้ำฝนเด้อพี่น้องเอ้ย น้ำเฮาเป่งมา เฮาเป่งมาแต่หนองสา มันมีหนอง หนองใหญ่พี่น้องเอ้ย ก็บ่ใหญ่ปานใดดอก นี่เป่งมาผลิตเองพี่น้อง แล้วก็ต่อไป ต่อไปสามไฮ่ เฮาเป่งไว้แต่เฮาขึ้นกินข้าว เฮาก็เป่งเลย เฮาก็สิดำลงนี่แหละ มื้อแลงนี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ทั้งไฮ่นั่น ห้า หก 10 11 12 13 14 15 16 17 18 ยัง 18 ไฮ่ที่ 19 เฮาก็สิดำตอนนี้พี่น้องเอ้ย ก็สิยังบ่หลายปานใดพี่น้อง ห่วย เพิ่นผู้ขาดนาพี่น้อง แล้วก็ตุนไปดำนาก่อนพี่น้อง เดี๋ยวเพิ่นสิหายหัว มื้อสิแล้ว ยังอีกสองมื้อสิแล้ว เพราะว่าลูกหว่านเขามาแตกลัดทางพี่น้องเอ้ย ยังเพิ่นเอิ้นหยังซะ นะ วีรถ เอ้ย ตีกลองแรงตึมๆ มันชิ้น แต่ว่านี่ฉันพ่อข่อยป่วง ไปดำนาก่อน น้ำต้มได้ลุงไล่นั่นนะ พี่น้ำบ่ต้มน้องข่อยนี่ เฮาก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อย ไฮ่หนึ่งพี่น้อง เสร็จแล้วหนึ่งไฮ่ ไฮ่ที่พ่อน้องโศกคาดเมื่อกี้นี่ นี่ก็เริ่มลงไฮ่ที่สองพี่น้อง ที่สาวการ์ตูนถ่ายให้เบิ่ง แต่ยังบ่ทันได้ลงดอก ผู้ก้นก็มีนะพี่น้องเอ้ย มีทั้งผู้ก้นทั้งมีทั้งผู้ไถ หากกล้าเฮาก็บ่หลายดอกพี่น้อง กล้าสิได้แต่แถวนี้ลงไปนี่แหละ สามสี่ไฮ่นี่แหละ กล้าเฮาก็สิเบิดแหละ มื้อเฮาก็ไปลกกล้า มื้อฮื้อเฮาก็มาดำอีกมื้อหนึ่ง แต่ก็ยังบ่แล้ว แล้วแต่ไฮ่นา แต่ยังตากล้า ตาที่เฮาหว่านกล้านะพี่น้อง ผู้มาหาเหล็กกะลิแซวๆ อยู่ สังเกต คันแต่ดำนาฝนบ่ตกจักเทื่อ รถแห้งเตอเตินเตอเติน สังเกตบ่มีน้ำพอดีพี่น้อง ยังถ่าคนคาด คนคาด คนไถเฮ็ดบ่ทันพี่น้อง เพราะว่าคนดำมันหลายคน คาดไถมีผู้เดียว คนโซ เข้าสู่บรรยากาศของไฮ่ที่สองพี่น้องเอ้ย ตอนนี้เวลาของเฮาก็ 4 โมงแลงพี่น้อง 4 โมงเย็น 16 นาฬิกา เนาะ เขาเจ้าก็แกล้งขี้ตมมาใส่สาวการ์ตูนพี่น้องเอ้ย เป็นตากล้องเฮ้ย มื้อนี้สาวการ์ตูนบ่ดำนาเด้อพี่น้อง เป็นตากล้องอย่างเดียว เด็กเล่นก็มี แม่นหยังน้ำล้นลงไปบ่ ผัดพากันไปเล่นเนาะ พลาดลงหั้นแล้ว แข่งกันสามคนนี่ สาวการ์ตูนถ้าแข่งคนเดียว คันแข่งนำหมู่มันสิแพ้พี่น้อง ต้องแข่งผู้เดียว ผู้ นี่ได้นะ แล้วไปดำทั้งผู้ ผู้เดียวแล้ว คุณหนู คุณหนูหยอง สาวการ์ตูนก็สิไปดำคือกันนะพี่น้องเอ้ย เดี๋ยวมันค่ำสิบ่แล้ว เขาคาดไว้ให้ละ ไฮ่ที่สอง ไฮ่ลุ่มพี่น้อง หากแห้งเตอเตินเตอเตินอยู่ น้ำบ่ทัน เฮาเป่งน้ำมาจากหนอง มันไหลซ่า มันบ่อยากทันปานใดพี่น้อง บ่คือน้ำฝนมีอยู่แล้วเด้อพี่น้องเนาะ ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สาวการ์ตูนไปดำก่อน เดี๋ยวถืกก้อนขี้ตม เสร็จเป็นที่เรียบร้อยพี่น้อง ไฮ่ที่สอง ลงไฮ่ที่สาม จักเฮาสิได้จักไฮ่ ไฮ่ที่สี่ ผู้ไถก็ไถไว้รอเลยพี่น้องเอ้ย สังเกตพี่น้อง น้ำ เฮาเป่งเอาพี่น้องเอ้ย เป่งมาจาก เฮาบ่ได้เป่งมาจากท้องฟ้า เฮาต้องเป่งเฮาจากหนองทุ่งนา อ้าย กล้าเฮาก็สิหมดแหละ จักเฮาสิได้จักไฮ่แล้ว ว่าอยากให้มันได้ไฮ่ลุ่มนะ ต่อกันขึ้นมานะ ย่านแต่ไฮ่นี่อยู่ ไฮ่ตัวพ่อนำโชคไถนี่ กล้าเฮาเหลือน้อยสิเหลือเกินนี่ อยู่นี่นี่ก็สิบ่พอไฮ่นี่นี่ โพดโพดเนาะพี่น้องเนาะ เอาเด้อน้ำคันอยาก สังเกตคนดำก็ส่ำนี้แหละพี่น้องเอ้ย ผู้หนึ่งก็เสื้อขาวน้องเขยมาซอย เสื้อดำหลานชาย คันบ่มีไผมาซอยก็สิดำนี่ หมวกแดงกับผู้ใส่กรุ๊ป สาวการ์ตูน แล้วก็พ่อนำโชค แล้วก็ลุงพี่น้อง บางมื้อแล้วก็ลง บางมื้อแล้วก็บ่ลง ลุงก็ เฮาก็ส่ำนี้แหละ คนไถก็ไถ บ่อยากทัน เพราะคนไถก็บ่ปานใด ยังเล็บออกสองอันเฮียงกันอีกได้ เล็บตีนรถก็ออกไปนำพี่น้องเอ้ย เอา ก็ห่างกันสามตีนเฮ้ย สาวการ์ตูนไปดำก่อนพี่น้อง ฟ้าวดำฟ้าวแล้ว ของมื้อนี้ดอก คันแล้วมื้อนี้ก็สิยังอีกสองมื้อเฮาก็แล้วพี่น้องเอ้ย ไปดำก่อนพี่น้องเอ้ย สุดท้ายพี่น้อง เกิดเหตุการณ์บ่คาดคิด รถไถนาคาพี่น้องเอ้ย เกือบแม่นปี้นพี่น้องเอ้ย มีแต่ว่ากล้าพอหรือบ่พอ พอหรือบ่พอ ไถเอาไฮ่สุดท้ายเกือบปี้น ไคแน่แต่ผู้ชายหลายพี่น้อง คันผู้หญิงหลายนี่แล้วกัน ว่า นี่พี่น้อง คุ้มหม่องนี่ นาบ่มีน้ำ เพิ่นว่ารถคา โพดโพได้ บ่บอกลาวเว้ย ลาวบ่จักเด้ ปีก่อนบ่ได้คา โพดโพได้ กล้ายังอยู่ 12 มัด 13 มัด ทีแรกเฮาสิบ่ไถดอกพี่น้องเอ้ย ว่าดำไฮ่นี่แล้ว ย่านกล้าบ่พอ ทีนี้มันเหลือมาไถใหม่ บัดไถสิแล้วเพราะว่าคา ห่วย อย่ามาอีกแล้วบัดนี้นะ มาอีกบัดนี้คาได้ อยู่หั่นก็สิคาได้ว่าซั่น คือมีแต่หม่องสิคาแท้ ไฮ่สุดท้ายนะ มันสิได้สุดท้ายอยู่บ่ เออ มาโค้งมาพี้โลด บ่กล้ามาเลยพี่น้องหม่องนี้ หม่องมันคา ไคแน่แต่มีแต่ผู้ชายกล้ามฮึกๆ เนาะ หมอลามโตคือบ่มายกรถใส่พ่อโตหั่นนี่ บ่ได้กินข้าวบ่ น้อยๆ ก็เป็นกระเพาะแล้วพี่น้องเอ้ย ผู้มาเฝ้าเบิดมื้อเบิดเว็นเลยเป็นกระเพาะซ้ำ ตอนนี้เวลาเฮาก็จักโมงแล้วเบิ่งก่อน 17 นาฬิกา 22 นาที ฮอด 5 บ่ฮอด ปานว่า 5 โมงครึ่งเฮาสิแล้วไฮ่นี่ บ่ฮอด 5 โมงครึ่งเนาะ สิขึ้นไปยังคันนาสูงกะดอกกะเดี้ยผู้ พอแล้วปานน่ะ ปบเหรอเนาะ
มาปลดอยู่พี่ไถน่ะ มาปลดพี่ ฮะ คือว่าปลดพี่ คือว่าไถมาปลดอยู่พี่เนาะ ปลามันนี่ได้บ่ ฮะ
บ่ได้เอาเมือไถน่ะ
บ่ได้เมือบ่
บ่ เอาเมือแต่คาด จบแล้วพี่น้อง จบเป็นที่เรียบร้อย คลิปนี้ก็จบลงเพียงเท่านี้พี่น้อง ถ้าถูกใจก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามนำเด้อพี่น้องเด้อ ค่ำแล้วพี่น้อง ตอนนี้ก็ไปแล้วพี่น้อง สบายดี